กับผมพลตำรวจตรี พลาเดช เพ็ชรหว้าโง๊ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านประธานคือท่านจุมพิตเตชรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัด มหาสารคามนะครับ พอศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ในวันนี้ก็ได้มาเป็นประธานประชุมแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะฮะที่ว่าพี่น้องประชาชน ที่สัญจรผ่านจังหวัดมหาสารคามจะเดินทางกับ ภูมิลำเนา ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็ กำชับในในเรื่องการเตรียมความพร้อมของสภาพร่างกายในการขับขี่รถในระยะไกลนะครับ สำหรับไปทางพี่น้องตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะจราจรเนี่ยก็เปลี่ยนภารกิจนะฮะเดิมเราตั้งจุดตรวจเพื่อเข้มงวดกวดขัน ในการบังคับใช้กฎหมายนะก็ช่วงที่ประชาชนเนี่ยเดินทางมาเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปของวันนี้นะครับก็ให้เปลี่ยนมาเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะไป จราจรและก็การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการสัญจรไม่ว่ารถจะชำรุดหรือรถบกพร่องในเรื่องเครื่องกลต่างๆให้เตรียมความพร้อมในเรื่องรถยก ให้พร้อมนะครับสำหรับรถที่ เราจะต้อง รับไปในปริมาณมากๆนะ สำหรับหน้าด่านคืออยู่ที่สภ.กันทรวิชัยนะครับก็ให้ร่วมกับศูนย์อำเภอนะครับในการดูแลนะครับแล้วก็มาที่เมืองซึ่งมีจุดทางแยกหลายจุดซึ่งจุดสำคัญและก็มีปัญหาด้านการการจราจรก็คือจุดทางสี่แยก เรืองจาน ที่ผมจะต้องลงไปดูแล้วไปกำกับดูแลเพื่อให้ เกิดความอำนวยความสะดวกในลักษณะที่ไหลลื่นนะไม่เป็นการ ชะลอความเร็วให้พี่น้องประชาชน ได้ได้ ติดการจราจรในในส่วนนี้นะครับ สำหรับในภาพรวมในการบังคับใช้กฎหมายนะจากการประชุมวันนี้ก็พบว่าสาเหตุเกิดอุบัติเหตุนี่เกิดจากการเมาแล้วขับแล้วก็ขับขี่รถย้อนสอนแล้วก็การฝ่าฝืนสัญญาณไฟอันนี้ก็ขอให้ทางตำรวจจราจรทุกสถานีนะครับก็ขอให้มีความเข้มในการบังคับใช้กฎหมายจราจร แล้วก็เน้นนะฮะในรถที่ย้อนสอนมาสวนกระแสหรือสวนในทางกับไอ้ไอ้ปริมาณรถที่ปริมาณมากๆนะครับ ในถนนสายหลักเนี่ยก็ขอให้บังคับใช้กฎหมายใน ให้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็จับกุมผู้ฝ่าฝืน สัญญาณจราจรทุกรายนะครับท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปบนถนนนะในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามขอให้ท่าน เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทาง ที่ภูมิลำเนาทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ